ทิดเขมคนเกษียณนะครับ มาพาปลูกพริกพี่น้อง ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทครับ สองถุงเนาะ เพื่อจะมาปลูกถุงหนึ่งก็ได้หลายต้นครับพี่น้อง นี่ทิดเขมบ่ได้ลงคลิปครับ ทำงานอยู่เนาะ แล้วก็สิไล่ออกก่อนเกษียณ ทำงานรับใช้ประชาชนไปนำครับ แต่มื้อนี้ก็ได้โอกาสลงคลิปนะครับ มาพาปลูกบักพริกครับ ทิดเขมคนเกษียณนะครับ เงาหนึ่งก็ได้หลายต้นอยู่ครับ แต่สิเก็บออกพี่น้องเนี่ย เป็นแบบนี้เนาะ หลุมหรือว่าขุมหลุมขุดไปแล้วนะครับเนาะครับ แล้วก็ปลูกครับ คมแน่นๆเนาะ แม่เคยสอนไว้ว่าปลูก ให้เอาดินใส่แน่นๆครับพี่น้องคมลงคมลงครับ พันธุ์พริก พริกปีบ่เอิ้นมันพริกสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าสิได้ผลเด้ออย่าให้แต่ทิดเขมซื้อกินหลาย ช่วงนี้พริกขึ้นราคาครับพี่น้อง ราคาแพงเนาะพี่น้องปลูกทุกต้นครับที่ให้มานะครับ ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองบ่ค่อยดีครับเขมรบุกไทยไทยบุกเขมร โอ้ เกิดสงครามระหว่างประเทศครับ ส่งใจไปหาทหารไทยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกคนทุกนายครับ ครับเป็นการปลูกพริกพี่น้องปลูกพริกนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับปลูกไว้กินครับปลูกหลายก็ไม่ได้ครับ ประหยัดน้ำประหยัดน้ำเนาะน้ำประปาครับใส่หลุมละหนึ่งต้นครับพี่น้อง ปลูก ผม ผมเองก็ปลูกบ่ค่อยเป็นบักพริกจะเป็นยังไงครับ ผู้ใดมีเคล็ดลับก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ ในช่องทิดเขมคนเกษียณครับ ลาวเอิ้นบักเผ็ดเนาะ เอามันสมชื่ออยู่หรอกครับพี่น้อง บักพริกก็ต้องเผ็ดครับ แต่บักพริกบางพันธุ์ก็ บ่เผ็ดครับ บักพริกหยวกพริกหยังบ่ค่อยเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาผัดครับ ผัดเปรี้ยวหวานต่างๆ ก็ประมาณเกือบเป็นสิบต้นนะพี่น้องเนาะ ไปซื้อเขามาถุงละยี่สิบบาทนะครับ นำแบ่งออกครับ แยกออกนะพี่น้องเนาะ ย่านเพิ่นตายนะ แต่ว่าอื่นก็สิแดดเผาพี่น้อง อืม ปลูกปลูกยามมื้อแลงตัวครับพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นถึกหมอกแหน่ ปลูกตอนแลงครับ เย็นๆเนาะ ข้ามคืนพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นตั้งโตแข็งแรงครับสำหรับต้นกล้าพริกครับพี่น้อง คือบ่ใส่ดนตรีแหน่ว่าซั่น ใส่บ่ได้ครับพี่น้องลิขสิทธิ์หลาย บางอันเขาใส่ก็คือบ่มีลิขสิทธิ์เนาะ ครับที่พี่น้องแนมเห็นก็เป็นเถียงนา ฝากเถียงนาไปก็เป็น บ้านนะครับเนาะ ติดๆกัน เป็นบริเวณของเขมิกาบ้านสวนครับ ลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิเป็นต้นใหญ่บ่ หดน้ำมันก็ต้องเป็นนะนะพี่น้องเนาะปลูกบักพริกสิเป็น เป็นบักพร้าวบักขามไปเป็นไปบ่ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ใจก็อยากปลูกทุกต้นพี่น้องปลูกทุกอย่างแต่ว่าน้ำต้องประหยัดครับจังว่าเข้าเดือนเมษา น้ำประปาก็ จะได้ประหยัดช่วยกันพี่น้อง ขุดเองปลูกเองกินเองนักเลงพอ <laughs> พี่น้องอยู่กับ ทิดเขมปลูกบักพริกพี่น้อง ครับหลายท่านคอมเมนต์ว่าโอ้ดินดำดีเป็นตางามว่าซั่นเอาลุ้นนำกันพี่น้อง ให้มันต้นงามๆหน่วยดกๆเด้อ น้อยๆนี่แม่นหยังพี่น้องบัดนี้เอาปลูกพริกเรียบร้อย เอามาแซมต้นเดียวกันผุมเดียวกันก็คือ ผักอีตูครับพี่น้อง เบี้ยน้อยๆผักอีตู มาเหน็บต้นพริกนี่พี่น้องครับ หลุมที่เหลือครับ ผักอีตูหรือว่าแมงลัก นะครับ ทั้ง พี่น้องประเทศลาวเอิ้นหยังเนาะผักอีตูคือคือกันอยู่เนาะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวสิบ่มีสัตว์เลี้ยงมารบกวนบ่ว่าติ อี พี ต่อไปก็สิ ล้อมอยู่เด้พี่น้อง หาแนวมาล้อมหัวสวนครัวเฮาอยู่ อ่าปลูกผักอีตูซะก่อนครับตอนนี้ ครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่กดติดตามทั้งประเทศลาวเนาะ อ้าวเบิ่งกันไปยูทูบเบอร์ลาวยูทูบเบอร์ไทยนะครับ อ่าพี่น้องตอนนี้กำลังปลูก ใบผักอีตูเนาะปลูกผักอีตูแซมลงน้ำนี่ละ ต้นพริกเขานี่ละ อ่าหวังว่าสิบ่ผสมผลพันธุ์ผสมพันธุ์กันเอง <laughs> ระหว่างผักอีตูกับพริก บุญผลาก็คือสิได้กินผลผลิตอยู่นะพี่น้องเนาะผลิตผลผลผลิต ปลูกพริก ปลูกผักอีตูครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งประเทศลาวแล้วเขาแล้วน้ำนะบ่ครับเกี่ยวเขาเนาะ ไปขุดมาปลูกไปปลูกมาก็เกือบยี่สิบหลุมพี่น้อง ได้สิบเก้าหลุมตัว ปลูกพริก ปลูกบักเผ็ดเนาะพี่น้อง กับใบผักกับผักอีตู อยสำหรับปลูกผักอีตูพี่น้อง เรียบร้อยอย่าลืมกดติดตาม ช่องทิดเขมคนเกษียณนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เตรียมเกษียณนะครับแต่ยังรับใส่ศาสตร์อยู่ครับ เตรียมซื่อๆ เตรียมช่องไว้นะครับ สายยางมาลากสายยางมา รดน้ำพี่น้อง ก๊อกน้ำประปาก็อยู่ไกลๆครับ รดน้ำก่อนครับพี่น้องครับปลูกแล้วก็รดน้ำ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำ เฮ็ดทุกอย่างแล้วบ่ใหญ่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่น เพิ่นสร้างผมมาซื้อทุกอย่างก็บ่แม่นเด้เนาะ พยายามปลูกกินปลูกอยากอยู่พี่น้อง อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับช่องทิดเขมคนเกษียณ หรือว่า เฟซบุ๊ก ทิดเขมดอนมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเป็นงานอดิเรกนะครับ แต่ว่าจริงจังอยู่เด้อพี่น้องขุดจนเมื่อย <laughs> ตอนขุดก็ขุดจนเมื่อยพี่น้อง เฮ็ดพอได้ออกกำลังเนาะพี่น้องเนาะพอได้ส้ม พอได้ลุ้นผลผลิตสิได้บ่พี่น้องถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะ ฝากพี่น้องกด ติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องสำหรับ ช่องทิดเขมคนเกษียณเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ครับพี่น้อง เห็นพี่น้องไทยพี่น้องลาว ประสบความสำเร็จหลาย แต่ผมก็บ่หวังปานนั้นหรอกครับ หวังแค่ บันทึกเหตุการณ์บันทึกประสบการณ์ไว้ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเฒ่าตอนแก่ หลายท่านหลายคนมีงานอดิเรกเนาะผมก็ปลูกผักปลูกมีไปตามนี้เนาะ บางคนก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ผมบัดบ่ถนัดทั้งนั้นนะครับ ปลูกพืชนี่ล่ะมันจังว่าฮ้องกินคืองัวคือควายพี่น้อง <laughs> อืม มีเวลาก็มารดน้ำครับ ตามรอบเอา ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิดเขมคนเกษียณในเด้อครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ